สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะจากสถานการณ์อุทกภัยนะคะที่เกิดขึ้นนะคะซึ่ง ทำให้เกิดความเสียหายแล้วก็มีผลกระทบนะคะต่อประชาชนนะคะ ในเขตในภาคเหนือนะคะรวมถึงภาคกลางนะคะที่ผ่านมานะคะซึ่งจังหวัดสุโขทัยเองนะคะก็ได้รับผลกระทบนะคะ ทำให้บ้านเรือนประชาชนนะในบางหมู่บ้านเนี่ยเกิดน้ำท่วมขังนะคะไม่สามารถที่จะ ประกอบอาหารอะไรได้นะคะแล้วก็อาจจะมีความเสียหายในบางส่วนของ ทางการเกษตรนะคะ ในการนี้นะคะทางจังหวัดสุโขทัยด้วยความเป็นห่วงเป็นใยนะคะถึงพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะคะเราก็ได้จัดตั้ง โรงครัวนะคะจังหวัดสุโขทัยขึ้นนะคะเพื่อ ช่วยประชาชนนะคะในช่วงที่ มีสถานการณ์วิกฤตนะคะอุทกภัยน้ำท่วมนะซึ่งเกิดขึ้นในตำบล ปากแควนะคะบ้านกล้วยนะคะแล้วก็ที่ในเขตอำเภอเมืองด้วยนะคะตรงนี้นะคะเราก็ได้จัดตั้งโรงครัวขึ้นนะคะเป็นจำนวน 5 วันนะคะเริ่มตั้งแต่วันที่ 3 ตุลาคมนะ 2565 นะคะซึ่ง จะสิ้นสุดนะคะในวันนี้นะคือวันที่ 7 ตุลาคมนะคะเป็นวันสุดท้ายรวมจำนวนที่เราประกอบอาหารนะคะปรุงสุกเพื่อแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนนะทั้งสิ้น 8,760 กล่องนะคะซึ่งในการนี้นะคะเราได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจากทุกภาคส่วนทุกหน่วยงานในจังหวัดสุโขทัยนะทั้งมีผู้บริจาคนะคะ ในเรื่องของวัตถุดิบในการประกอบอาหารนะคะรวมทั้งกำลังแรงงานนะคะแม่บ้านนะคะจากพัฒนาชุมชนนะคะจากกลุ่มแม่บ้านนะคะที่มาช่วยงานนะคะในวันแรกเราก็ได้รับความกรุณาจากทาง กลุ่มแม่บ้านอำเภอเมืองนะคะวันที่2นะคะก็เราได้รับความกรุณาจากกลุ่มแม่บ้านอำเภอคีรีมาศนะคะกลุ่มแม่บ้านอำเภอศรีสำโรงนะคะกลุ่มแม่บ้านอำเภอกงไกรลาศและก็ในวันสุดท้ายนี้เราได้รับความกรุณาจากกลุ่มแม่บ้านนะคะบ้านด่านลานหอยนะก็ต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนนะที่ช่วยกันนะในการที่จะ ให้ทางพี่น้องประชาชนนะได้พ้นในเรื่องของความยากลำบากนะในการ ดำรงชีวิตในช่วงวิกฤตนะของอุทกภัยในช่วงที่ผ่านมานะคะก็ขอบคุณ ด้วยความจริงใจนะคะจากทางจังหวัดสุโขทัยค่ะ